สามีจะขอให้ทำออรัลเซ็กซ์ให้ แต่บริเวณอวัยวะเพศของสามีมีกลิ่นเหม็นมาก สามีผิดปกติหรือเปล่า อันนี้เป็นคุณผู้หญิงนะฮะส่งมาถามแทนสามี คุณหมอคะดิฉันมีปัญหาเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ คือทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์กับสามี สามีจะขอให้ทำออรัลเซ็กซ์ให้ และดิฉันก็อยากทำให้สามีนะคะ แต่บริเวณอวัยวะเพศของสามีมีกลิ่นเหม็นมากทำให้ไม่อยากทำออรัลเซ็กซ์ค่ะ คุณหมอคะดิฉันอยากทราบว่าสามีผิดปกติหรือเปล่าทำไมถึงได้มีกลิ่นเหม็นคะ
ไม่ถือว่าเป็นความผิดปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
ธรรมดาแล้วเนี่ยอวัยวะเพศชายเนี่ยมันใช้งาน2อย่าง
ครับ อืม
ก็คือ 1ใช้ชิงช่องเอาไว้ปัสสาวะอันที่
จิ้งช่อง ครับ
ค่ะ
2ก็คือเอาไว้หลั่งน้ำเชื้อ
ท่อเดียวกันเหรอ
ครับ
ท่อเดียวกัน
คะ ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายปัสสาวะไปแล้วเนี่ย
ครับ
แล้ว มันไม่สะอาดนะครับมันมีการหมักหมมอยู่ในบริเวณ
อืม อื ม
ใต้หนังหุ้มปลายเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดกลายเป็นเขาเรียกว่าขี้เปียก
ครับ อืม
นะครับก็เหมือนขี้ไคลเมือก
ค่ะ
ครับ
ต่างๆเนี่ย
เป็นใครที่อยู่ตามชั้นๆๆ
ใช่ครับเป็นซอกๆตรงนั้นแล้วก็มันก็จะรวมกับน้ำปัสสาวะที่เฉอะแฉะลงมา
เป็นซอกๆค่ะ
อืม
ค่ะ
ปนกันเสร็จก็ให้กลิ่นอันไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อทำให้มีความสุขนะครับในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นการชูรักชูรสอย่างหนึ่งก็คือกรุณาทำความสะอาด
ค่ะ
อืม
ร่างกาย
ดูแลทำความสะอาดยังไงคะสำหรับคุณผู้ชายต่างจากคุณผู้หญิงหรือเปล่าคะ
อืม
ง่ายที่สุดขั้นที่1นะฮะเวลาถ่ายปัสสาวะทุกครั้งเนี่ยถ้าไม่ได้ขลิบหนังหุ้มปลายกรุณารูดหนังหุ้มปลายลง
อื
นะครับ
อืม
ม
พอเวลาเราปัสสาวะพุ่งออกไปแล้วเนี่ยน้ำปัสสาวะมันจะได้ไม่ไหลย้อนมาขังอยู่ในหนังหุ้มตรงนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันที่2ก็คือว่าเวลาที่อาบน้ำชำระร่างกายเนี่ยให้รูดหนังหุ้มปลายลงแล้วฟอก
ครับ
ค่ะ
สบู่ด้วย ล้างทำความสะอาดเปิดซอกตรงนี้ออกมานะครับพวกขี้ไคลต่างๆก็จะได้หลุดออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วอย่าเพิ่ง รูดปิดนะครับ
ครับ
ซับให้แห้งก่อน
ได้ปรับผมเป่าไหมครับ
ไม่แนะนำครับ
โอ้ยเดี๋ยวพองค่ะเดี๋ยวพองค่ะ
ครับ
พูดถึงไดร์เป่าผมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจว่า
ครับ
ความร้อนจากไดร์เป่าผมเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิบริเวณอัณฑะมันสูงขึ้น
อืมค่ะ
ก็ทำให้ตัวเชื้อสเปิร์มเนี่ยมันวิ่งได้น้อยลง
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ มีบุตรเนี่ยก็จะยากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำนะ
อืมไม่ควรเลย
เอาผ้าสะอาดซับให้แห้งดีที่สุด
ครับ พอแล้วครับนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
คุณภรรยาเจอแบบนี้จะแบบว่าพูดคุยกับสามีในเรื่องนี้ยังไงดีบ้าง
ถ้าไม่อยากหักดิบประเภทว่าเธอเดินไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
จูงมือกันไปนะครับอาบน้ำ
เออ
ค่ะ
ให้นะครับแล้วก็
ฟอกสบู่ให้ด้วย <chuckles> ค่ะ
ฟอกสบู่ให้ด้วยมันก็เป็นการเรียกว่าเหมือนกับเป็นการ เล้า
take care for play
อื
โลมเป็น foreplay แบบหนึ่งนะครับมันก็จะมีอารมณ์มีอะไรเข้ามาแล้วก็
ม ค่ะ
ท่านเองก็จะได้สะอาดแล้วก็ถูกใจอย่างที่
ใส่ให้ด้วย
ท่านชอบนะครับ
แต่ในกรณีที่แบบว่าไม่สามารถทำความสะอาดได้และมีกลิ่น อุดจมูกก็ต้องใจด้วยคุณหมอ
ไม่ต้องขนาดนั้นครับก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็คุณภรรยาก็คุยกับคุณสามีว่า เนี่ยหนังมันรูดไม่ลงนะคุณไม่เจ็บเหรอนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยมันมีกลิ่นฉุนออกมานะคุณไม่รำคาญตัวเหรอเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอหน่อยไหม
ค่ะ อืม
นะครับคุณหมอก็จะได้ตรวจดูแล้วจะได้บอกว่าอันนี้เนี่ยมันรูดลงได้หรือถ้ามันรูดลงไม่ได้เนี่ยจะขลิบดีไหมอะไรเงี้ยก็เราจะได้พูดคุยกันแล้วแนะนำหนทาง
ค่ะ ค่ะ